ไอ้หนุ่มเอาอันไหนเจ๊จ่ายให้หมดเลย
นี่ กินหน้าร้านเลย
30 พอครับ 30 พอ
ขอบคุณมากเจ๊
ใช่ไหมเราประหยัดกันดีกว่า
ครับ
โอ้ยไอ้นี่จะมาซุ่มดูดฝุ่นแล้ว
ขอบคุณมากเจ๊ที่เลี้ยงผม
ครับ
เดี๋ยวผมโตไปผมจะตักบาตรทำบุญให้เจ๊บ่อยๆนะถ้าเจ๊ตาย
โอ้
คำเตือนคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น มิได้มีเจตนาก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ความแตกแยก แตกนอก หรือแตกในใดๆทั้งสิ้นผู้ชมที่รับชมโปรดไปรับสังฆทานก่อนรับชม ไออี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 
เจ๊เจ๊สวัสดีเจ๊
ว่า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 
เจ๊แตงโมใช่ไหมครับเนี่ย
ว่า ว่าเดี๋ยวครับ
เจ๊มีข้าวให้ผมกินไหมผมหิวข้าว
ไม่ ไม่มีเพิ่งเข้ามาเนี่ยมีแค่มีตังค์แค่7 บาท
โอ้ย7 บาทซื้อข้าวได้เจ๊
ใช่หรอบ้าไม่ใช่แล้ว
เอา
อันนี้หมู
ลูกชิ้นไม้หนึ่ง10 บาทเจ๊ซื้อให้ผมกินได้ไหมผมหิวมากเลยอะ
อ่าไหนไหนไหนลูกชิ้นไหน พาไปร้านลูกชิ้นดิ
ลูกชิ้นอยู่หน้าโรงเรียนนะเจ๊ซื้อให้ผมกินนะ
ไปดิปาปาไปโรงเรียนด้วยกันปาปา เฮ้ยหยุดตรวจตรงนี้เอ้าแล้วไม่ยอมให้เขาตรวจยาอะไรเลยเหรอ
ตรวจอะไร
เนี่ยเขาจะตรวจยาเนี่ย มีของหรือเปล่าก่อน
ไหนเจ๊จะให้ผม
เนี่ย
ให้ตำรวจตรวจเหรอ ผมไม่มีผมจนมากๆผมข้าวผมยังไม่มีกินเลยผมจะเอาตังค์ไปซื้อยาได้ไงล่ะ
เออ อ๋อโอเคปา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 ไป
ใช่เจ๊เนี่ยเจ๊ร้านนี้แหละเจ๊
เหรอ มันซื้อให้กันได้เหรอ
ผมขอลูกชิ้นหนึ่งไม้ขอกินเอาเจ๊อย่ากินเองดิผมขอกิน
เนี่ยซื้อละ เอ้า มันให้คนอื่นยังไงอะ
โอ้เจ๊โอ้ทำร้ายบาปนะเจ๊มากินล่อผมอ่ะผมไม่มีข้าวกินมาหลายวันแล้ว
เอ้า ไม่เราเจ๊ให้กินยังไง ให้ยังไงมันให้ยังไงเนี่ย
เจ๊เอายัดเข้าปากผมเลยอ่ะ
อ่า
ขอกินโอเคโอเคโอเคได้กินละอิ่มมากอิ่มมาก
โอ้ยเองสูงไปอ่ะ อ้าวกินแล้วเหรอ
อิ่มมากเจ๊อิ่มมากพอดีคำ
เออ
อันนี้ถ้าเกิดเจ๊รวยผมขอเป็นลูกเจ๊ได้ไหมผมไม่มีข้าวกินนะ
เอ้ยได้เจ๊พร้อมเจ๊อยากมีลูกแล้วผัวเจ๊เนี่ย
แต่ ผมขอกินแบบโอมากาเสะทุกมื้อได้ไหมถ้าเกิดผมเป็นลูกเจ๊
โอ้โห รอรอเจ๊รวยกว่านี้ก่อนนะ
อ๋อตอนนี้เจ๊ยังไม่รวยอีกเหรอ
แล้วคนอื่นอยู่ไหนกันหมดอะในเมืองมันเหมือนเมืองร้างเลยอะ
อ๋อคนอื่นเนาะคนอื่นเขาน่าจะอยู่สถานีตำรวจอะเจ๊เพราะว่า
ใช่
หมู่บ้านนี้เขาชอบมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย
เหรอ เฮ้ยพาเจ๊ไปเสือกหน่อยเจ๊ชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน
ๆอ่ะ นี่ไงเจ๊นี่ไงนี่ไงเจ๊เนี่ย
ที่บ้าน เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยไม่คุยกับเจ๊เลยดูดิ
โอ้สงสัยครับเป็นตำรวจที่ตั้งใจทำหน้าที่อยู่เจ๊เขาก็เลยคุยกับเจ๊ไม่ได้
อ๋อเขาเป็นตำรวจเหรอเขาไล่จับโจรเหรอเมื่อกี้
ใช่เจ๊โจร เดี๋ยวนี้โจรมันเยอะนะเจ๊
อืม
ต้องดูตัวอย่างอย่างผมดีขนาดจนไม่มีข้าวจะกินแล้วผมก็ยังแบบ ก็อดทนอะไม่ขโมยของอะ
ดีแล้วดีแล้ว เป็นพลเมืองดีอะเนาะ
ขนาดผมแบบโจรจนข้าวไม่มีจะกินผมก็ไม่เคยขโมยเลยนะ
โอ้โหแล้วมัน กล่องเก็บกล่องบริจาคเงินเลยเหรอ
ไม่อันนี้กล่องทำบุญเจ๊ ผมชอบทำบุญไง
ได้เหรอ
คือเวลาผมได้ตังค์เท่าไหร่ผมก็เอามาทำบุญใส่นี่ตลอดเลยอะเจ๊
เอ้า อะไรอ่ะมัน เดี๋ยวมันขึ้นว่าโดนมันขึ้นว่าปล้น
ไม่ใช่ไม่ใช่อันน
เดี๋ยีว
้มันขึ้นว่าคุณกำลังได้บุญเพิ่มเจ๊
ได้บุญเพิ่มอะไรเดี๋ยวพาเจ๊มาปล้นทำไมเนี่ย
ไม่ใช่เจ๊
เอ้ย เอ้ยไก่
ไอ้ KFC KFC
ไก่ เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม KFC ครับ
ขอกินได้ไหม ขอกินได้ไหมผมหิวมากเลยผม
เอ้ยอยาก
ได้
ไม่ได้กิน
กิน
ครับ
ข้าวมาหลายวันแล้ว
KFC ให้ลูกเจ๊กินหน่อยเจ๊มีตังค์ซื้อข้าวให้ลูกเจ๊กินแล้ว
ได้ โหแต่งตัว
ขอกินขอปีกข้างหนึ่งได้ไหมหิวมาก
นี่คุณก็เป็นแตงโมนี่คุณก็กินได้นี่
ไม่ไม่เจ๊ใส่เสื้อไง
ไม่ไม่เอาไม่เอาอ่ะอันนี้แม่ผมกินแม่ไม่ได้ผมต้องไปกินคนอื่น
เออ เออเป็นลูกแบบลูกกตัญญูเฮ้ย
อ๋อ
โอ้โหโห
อะไรตัวเนี้ยตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยเรากิ้งมา
ตุ๊กแกกิ้ง
อะไรว่า
แล้ว
ได้
กินกันนะ โอ้โห
เนี่ยเขาได้ออกเนี่ยดูดิเนี่ยไม่ได้ออกเนี่ย
คุณตำรวจครับคุณตำรวจ
ติดคุกตลอดชีวิตเป็นไง
ผมขอเข้าคุกด้วยได้ไหมครับคุณตำรวจ
กรงข้างๆเลยครับ กรงข้างๆครับกดปุ่มแล้วเข้าเลยครับ
ผมอยากกินข้าวแดงอ่ะผมอยู่ข้างนอกแล้วผมไม่มีข้าวกิน
นี่ปุ่มตรงเสากดแล้วเข้าเลย
ตำรวจเอาข้าวแดงมาเสิร์ฟด้วย
นั่นแหละเข้าเลย
ตำรวจเอาข้าวแดงมาเสิร์ฟหน่อยเฮ้ยตำรวจ
พี่แจ็ค แจ็ค
อันนี้พี่ทำความผิดอะไรมาครับถึงได้มาเข้าคุกเนี่ย
อ่า ไปขโมยตู้โรงพักอะโดนตัดสินคดีความมาตลอดชีวิตอะ
ฮะ ขโมยตู้โรงพัก ตู้อะไรอะตู้เก็บอะไรเหรอ
ใช่อะเป็นคลังอาวุธอะ
โอ้โห
เป็นคลังอาวุธของโรงพักอะ
ได้พี่ได้ไปกี่กระบอกเนี่ย
ตายไปหลายอยู่สองสามกระบอกเนี่ยโดนจับมาเนี่ย
อุ้ย
เนี่ยตอนนี้ติดคุกตลอดชีวิตเนี่ยออกไม่ได้ด้วย
มันกด E ขึ้นรถมันไม่เห็นขึ้นรถได้เลยเนี่ย
อ่ะอันนี้รถเขาเจ๊เจ๊ต้องไปซื้อรถก่อน
โอ้ รถเท่าไหร่รถราคาเท่าไหร่อ่ะ
เออมีหลายราคาเจ๊เจ๊ลองไปดูร้านขายรถก่อนไหมล่ะ
เอ้ยพาเจ๊ไปดูหน่อยไป
มามี มามีทิ้งหนูทำไม
โอ้ยเจ๊เจ๊
เอ้ยอะไรใครเป็นแม่คุณผมไม่ใช่แม่คุณ
รับลูกเพิ่มเหรอ เจ๊รับลูกเพิ่มเหรอ
มามี
โอ้กูมีลูกสองคน
อันนี้ผมจะได้น้องแล้วเหรอเนี่ยเจ๊
กูมีลูกเป็นหมีแล้วก็คนจรจัดไอ้เหี้ย
โอ้ผมได้น้องแล้วเจ๊แอบไป
มามีทิ้งหนูอ่ะ
มีพ่อมาจากไหนนี่
ฮะ อะไร ไหนแม่หนูไปไหนแล้วล่ะ
มามีอุ้มหน่อย นี่ไงแม่หนู
โอ้ผมไม่ใช่แม่คุณผมมีลูกคนเดียว เนี่ยลูกชายสุดที่รักของฉัน
ไม่แม่หนู มามี
เจ๊นี่เสน่ห์ใช้ได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยอย่าเลิกเรียกหมามีได้แล้วจะมาก็มาเนี่ยไม่ต้องพูดมากได้ไหม
อุ้ยอุ้ยเจ๊
เออไป
อุ้ยเจ๊ด่าลูกตัวเองได้ไง
อะไร เฮ้ยไม่ได้ด่าบอกอย่าพูดไง เข้าใจไหมแบบไม่ต้องพูดแค่หมามีอ่ะพูดอย่างอื่นก็ได้
เข้าใจครับ
เออ
อ๋อ
มาพาเจ๊ไปซื้อรถก่อนเจ๊อยากได้เงินแย้ม
เจ๊ต้องซื้อรถให้เด็กขับด้วยนะเพราะว่าน้องยังตัวเล็กอยู่
คันไหนคันไหนดีไอ้นี่ไงคิดไบซิเคิล
ไม่ได้เจ๊คันนี้ครอบครัวไปไม่ได้เจ๊เอาคันนี้เลยเนี่ยเจ๊ นี่คันนี้
ไหน
เนี่ยไปได้ทั้งครอบครัว
3,600 เลยนะ
ใช่ไปได้ทั้งครอบครัวนะเจ๊เนี่ยเจ๊มีลูกสองคนเจ๊จะได้เอาไปได้
เฮ้ยแต่เจ๊รวยเจ๊มีตังค์เยอะ นี่ไงเจ๊ซื้อละทำไงต่อ
โอ้โหเจ๊ใจปั้มมากไปต้องไปเอาไปเรียกข้างนอกเจ๊
เฮ้ยมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย แล้วเจ๊เอาถังน้ำไปด้วยเหรอเจ๊
เออขึ้น เออไม่รู้ว่ามันถังอะไรอ่ะ เฮ้ยถังน้ำสงกรานต์นี่หว่า
ไปเลยเจ๊
เฮ้ยมันกดสาดน้ำได้ด้วย
ไปเลยเจ๊ เขามีรถแล้วเจ๊พาผมไปกินข้าวมันไก่หน่อยเจ๊
ไปไป สอนออยู่ไหนวะ เออเจอละ
เฮ้ย เอาเจ๊ลูกตกรถตาย
เอ้าใช่เหรอ โอ้ยแล้วไม่นั่งให้มันดี
อ๋อ ไปวัยรุ่นวัยรุ่น
ๆเฮ้ยอย่าทำอะไรเจ๊เลย
ไหนแม่วิ่งอ่ะ ไหนแม่วัยรุ่น
อย่า ไปรุ่นอเมริกาด้วยอย่าควักปืนมายิง
ไปกินข้าวมันไก่ด้วยกันไหมวัยรุ่น
ไปไหมไปไหมเดี๋ยวพาไปส่ง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ โอ้ไปครับไปครับ
มามาขึ้นรถมาขึ้น
ไปกินข้าวมันไก่จานยักษ์ด้วยกันไหมเจ๊เลี้ยงเจ๊รวยแล้วเจ๊ถูกลอตเตอรี่
เจ๊อุตส่าห์ซื้อรถมาใหม่ ใช่ใช่
ผมขึ้นไม่ได้
โอ้ยเสียง
อ่า
อ่าอันล็อกละอันล็อกละ
กด E ไงครับโอเคครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
ไปเลย เดี๋ยวแม่ผมเลี้ยงนะครับแม่ผมถูกลอตเตอรี่มา
โอ้ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เนี่ยข้าวไก่จานยักษ์
โอเคลงครับลงเจ๊เลี้ยงผมผมขอจานใหญ่เลยเจ๊ เนี่ย 250
โอ้ 250ไหนมันจ่ายให้กันได้เหรอบ้า
อ่าซื้อปุ๊บแล้วเจ๊ก็จ่ายเอานะโอเคนะ
ได้ได้ ไอ้หนุ่มเอาอันไหนเจ๊จ่ายให้หมดเลย
นี่ กินหน้าร้านเลย
30พอครับ30 พอ
ขอบคุณมากเจ๊
ใช่ไหมเราประหยัดกันดีกว่า
ครับ
โอ้ยไอ้นี่จะมาส้มหยุดกูอีกแล้ว
ขอบคุณมากเจ๊ที่เลี้ยงผม
ครับ
เดี๋ยวผมโตไปผมจะตักบาตรทำบุญให้เจ๊บ่อยๆนะถ้าเจ๊ตาย
<laughs> เอ้าเอ้านึกว่าไอ้ตัวนี้
เอ้า
แล้วทำไมเป็นอย่างเงี้ยทำไมโตไวจังอะลูก
ยังจะอู้ตัวเองไม่ได้เหรอเจ๊
เอ้า
จำไม่ได้ดูชื่ออะ
นี่น้องผมเหรอเจ๊ทำไมน้องผมโตไวจังอะเขาไปกินอะไรมา
อะไรเนี่ย เดี๋ยว ใช่ใช่ น้องน้องเองสวยมากเลยทำไมเองทุเรศขี้เหร่อย่างนี้เนี่ยไปแต่งตัวใหม่ดิ
โอ้ย โอ้เจ๊ก็ผมเกิดมาผมก็เป็นขอทานตั้งแต่กำเนิดทำไมเจ๊ถึงว่าผม
เอาไป
เจ๊ก็เก็บผมมาเลี้ยงไม่ใช่เหรอทำไม
หวาน
ได้
เจ๊ถึงต้องว่าผมด้วยเจ๊รังเกียจผมเหรอ
อ้าวขอโทษเจ๊พูดผิดไปแล้วเจ๊ขอโทษ
พี่ไปแค่ ตรงพี่ไปตรงหาไอ้นี่
ผมก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไปไป
พี่ไปหาไอ้
เจ๊แต่งตัวดีที่สุดของผมแล้วผมไม่มีเสื้อผ้าใส่
เอ้ยดีแล้ว
ลุงเหรอน่าจะ
ที่หลังลูกจะทำอะไรก็บอกเจ๊ด้วยนะโอเคไหมเจ๊ตามหาทั่วเมือง
ได้ค่ะเจ๊
น้องน้องไปเที่ยวไหมแม่เราถูกลอตเตอรี่แล้วนะ
เลย เออ
อู้จริงเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ตอนนี้มีตังค์เป็นร้อยล้านเลยเมื่อกี้ก็เลี้ยงข้าวมันไก่จาน
ตังค์เยอะ
ไอ้เหี้ยบินโดรนเลยมองไม่เห็นเลย
ยักษ์พี่มาแล้วหนึ่งจาน
ไหนทำไงอ่ะไม่เห็นมีใครสักยันต์เลย
เจ๊เลือกลายเอาเลยนะเจ๊
อันนี้เลย อุ้ย
อุ้ยเจ๊โอ้โห
โอ้ย ฟันเนื้อไม่ขาดปืนยิงไม่
โหเดี๋ยวคราวนี้เจ๊ก็มีผัวหลายคนแล้วเนี่ย ยันมหานิยมเว้ยนี่ไงโอ้โหผัวคนแรกมาแล้วเจ๊
เฮ้ย <laughs>
สักปุ๊บได้ผัวเลยเจ๊โอ้โหยันมหานิยมจริงๆ
โอ้ยเจ๊ไม่อยากมีลูกเพิ่มแล้วดิลูกมันเยอะเกินแล้วเนี่ยสามคนก็เพียงพอละ
โอ้ยคนแรกว่ะ
เจ๊เลี้ยงไม่ไหวแล้วเนี่ย อะไรอะปู่มหามุนีอะไรหลวงพ่อชา
เจ๊ วัดนี้เขาไม่มีพระอะเจ๊
โอ้ยลูก
ทำบุญสักหน่อยแล้วกัน
กินอะไรมาเนี่ยทำไมตัวใหญ่อะ
ทำบุญครอบครัวหน่อยไหมเจ๊
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองทำอะไรอะ
ทำบุญเอ้ย
เราไปไหนกันดี
เจ๊พาลูกไปเล่นสวนน้ำไหมเนี่ยสวนน้ำเนี่ย
ไป
นี่เหรอ
ใช่ใช่เจ๊
ไปเล่นสวนน้ำกัน
เอ้ยเดี๋ยวเจ๊ไม่จอดรถดีๆหน่อยเหรอเจ๊จอดกลางถนนเงี้ยเลยเหรอ
อ่ะ จอดนี้แหละ
ลองตำรวจมาล็อกล้อนะเจ๊จอดกลางถนนเงี้ย
ใช่เหรอ
ไอ้ตำรวจแถวนี้ยิ่งดุด้วยโอ้ย
จอดตรงนี้ได้ไหม
เหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ย ไปโดนอะไรมาโดนอะไรมา
เจ๊ เจ๊ ทำไมรถเจ๊มันแรงขนาดนี้รถเจ๊มันดีดผมปลิวไปเกือบตกแมปเลย
<laughs> ใช่เหรอใช่เหรอ เฮ้ย
<laughs> อุตส่าห์ว่ายน้ำกลับมานะเมื่อกี้
เออ ไม่ได้น้ำกันทุกคน
โอเค
ไปไป
เจ๊จ่ายค่าเข้าเลยนะตั๋วคนละ100 บาทอะเจ๊จ่ายให้ครบทุกคนเลยลูกอะ
เฮ้ยมันฝากตัวอย่างนี้ยังไงอะเจ๊ ใช่เหรอ
ใช่ค่าหัวคนละ100 บาท
ไม่จ่ายไม่จ่าย ไปเล่นน้ำ
ไปเลย ไปกับเจ๊ดีกว่า
มา ไม่ไป
เอา <laughs> ตัวหนักเกินไปไม่ได้
อ่ะ
พี่ไม่ ลุก
เอา
อ่าไปไปกัน
ก่อนก่อน
โอ้ย
โว้ โอ้ยเสีย อันนี้ใช่เสียไหมครับเนี่ย
อะไรอะไรนะครับอะไรนะครับ
คนกางเกงแดงๆนี่ใช่เสียไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
คล้ายๆเลยนะครับคล้ายๆเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ผม รับผมไปเป็นทหารในวังได้ไหมอ่ะผมอยากกินข้าวในวังข้าวชาววัง
<laughs>
ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะรับผมไปหน่อยได้ไหมผมอยากกินข้าวชาววัง
ไม่เหมือนเนี่ยผมไม่มีรอยสักไม่เหมือน
อยากกินหีครับอยากกินหี
อุ้ย โอ้อันนั้นมันกินไม่ได้นะครับลองกินไปแล้วไตวายเลย
โอ้โห เอ้ยอาจจะแบบว่าเจอของหวานก็ได้
อ๋อไม่น่าหวานนะครับ ถ้าหวานนี่หมดขึ้นแล้วถ้าหวานอ่ะ
แล้วก็เอาน้ำตาลโรยไงก่อนเลียเฮ้ยไม่ใช่
โอ้โห
ตาลเหม็นนะ
<laughs> น้ำตาลโรยก่อนเลียหวานเจี๊ยบอ่ะ
ไว้ต่อในคุกแล้ว
เฮ้ย เจ๊ไปแล้วนะทุกคน
โชคดีเจ๊โชคดี
เจ๊ไปแล้วนะ
เกิดมาชาติหน้าชาติไหนขอให้ได้เป็นลูกเจ๊อีก
ได้เลย
ผมจะมาขอเจ๊แดกอีก
ได้เลยเกาะเจ๊ได้ทุกเมื่อ